บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบห้า ตรงกับวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายทศพร สุริสงฆ์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเรสุอัตราคฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเป คิลิสิขรตเตจันตริเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเม ตะรุวะนะคะหะเน เคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชะระถะระวิสเม ยักขคันทัพพนาคา ติฏฐันตา สันติเกยัง มุนิวระวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถ อัฏฐายะสัพพะปานีนังปูเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานีนังปูเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานีนังปูเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกปิรวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโรกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะอรโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุวิหรติกปิรวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโรกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอรโคตาเทวตาเสยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปะสาเรยะปะสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอรโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปะวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอาตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปัตปัตติตาติอตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาริคังอินทะอินทะคีลังโอหจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมราจักขุมะตาสุทันตาสุสูนาคาติอตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติละโขภควาภิกขุอมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโรกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนะสิกโรธภาสิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะสิโลกะมะนุกัสสามิยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปะหิตตาสมาหิตาปุถูสีหาวสลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปัสสนมะลาวิลาพริโยปัญจสเตยตวาวะเนกปิรวัฏเวตโตอมตยิสถาสาวเกสสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชนาถภิกขโวเตจะอัตตปะมะกะรุงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานะทัสสนังอเปเกสตมัทธกุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธมัทธสุง อัปเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสัพพพุตตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตะโตอมตยิสถาสาวเกสสเนระเต เทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิระหิอนุปุพโสสตตสหัสสาวะยักขาภุมมากปิรวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมะวตายักขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลติสหัสสายักขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสระสสหัสสายักขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลลสนิเวสนังพริโยนังสตะสหัสสังยักขานังปะยิรูปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปะคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทะตะรัตโถปสาสติ คัตธัมพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภหโว อินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภหโว อินทนามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภหโว อินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภหโว อินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตจตุโรทิสาทัทธันละมานะอัตถังสุวเนกปิรวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาภูวันจะนิกาสถา มายากุเตนถุเวเตนถุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะ ปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกัมมุงภิกขุนังเสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภสานาคาเวสาราสหตัชกากัมภรัสสตราอาคูปายาคาสหยติภิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวะนะมัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปหยันตานาคาสุปันนาสารนะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวขสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนะมุจีสหะ <coughs> สตัญจะภริปุตานังสัพเพวิโรจะนามกาสันในหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทธมุปาคะมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวปทวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเตทัสทากายาสัพเพนานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวสหารีจะอะสามาจะทุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรขิตานักขัตนิปุรขิตวาอาคูมันทวราหกา วสูนังวาสโวเสโถสักโกปาคปุรินทะโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชะระมัคคิสิขาริวะอริทกาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสทัสทากายาสเพนานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานะภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามนุสุตตมาขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจะโรหิตะวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนาสาสหะโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทววิจักขณาสทามัตตาหาระคชามิสกาจะยะสัสสิโน ทะนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอถาคูปรนิมมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะปะวุฒชาติมคีรังโอคตินนะมะนาสะวังทะเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตะอิทธิมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสสะพรัมมโลกานังมหาพรัมมาภิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสถอิสราอาคูปเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมเก มาระเสนาอภิกามิปัสสกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหัตถพันธะทะ ราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรธะมาโวมุญจิตถะโคจินังอิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตระมาหจะสรังกตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโคทะนยันโต วัสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังพุทโธอสยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวนะจักขุมาตโตอมตยิสถาสาวเกสัสเนระเตมระเสนาอภิกันตาเตวิชาถาภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสาระตะนะตายธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายปะระเมสุราสิทธิพรัมมาจะอินทาจะจตุโรกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพรัมมชัยปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินาทีชัยยะชัยยะคะคนระตนระนิสัยนิไรสายเสนเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระสมภีนาเคนทนาคีปิสัจจะภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคกุระขันทก ชัยยะชัยยะคัชคนนะทุรงสุกระภุชงสีหพยคตีภา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตราชิตะชิตะเสนารีปุนะ สุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตเรสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันตินสทาชัยยะชัยยะมังกรารัญญาภวะเก ชัยยะชัยยะวรุณยเข ชัยยะชัยยะรักขเสสุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนหูกุมารโรทตรัตโกอัฏฐารสมหาเทวสิทธิตาปะสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทะสปาโรจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลัง ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายามรัสสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาธัมมะคานามเหสีโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทคานามเหสีโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคานามเหสีโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคานามเหสีโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคานามเหสีโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสัพพรหมคานามเหสีโนชยันโตโพธิยมูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตะปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังครังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุริถังพรหมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเถปทักขิเนเตอัตถรัฏฐาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุภุนโตเยเทวสมิงฐาเนอธิคติ ทีฆายุกสทาหนตุสุขิตาหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนัง ยากายจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรถา ยุตตกาเรภปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกา โรคาจุปัทวาสเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติเชตวะเนอนาคปินทิกัสสะ อาราเมตตระโข ภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ ภะทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจติ อุปปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติ ปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะภควา อัตตมนาเตวิภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดพระเทกรัตคาถา อตีตังนานวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตังปะหินันตัง อปันตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอะหะอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามนุพรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิตขเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรม นามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมะยามะริติมริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับ ปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงครังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุญชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสะโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวหังมะริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกะตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุพลโตเยเทวะสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาหุนตุ สุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปีศาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริอาจาริยุปชายาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสูตรบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวการ จะภิกขโว สารามิกาทานปตีอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุกิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสทชาตาอะทะโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิ จะเต สัพเพปิทุกขัสสะกะรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสะมะโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริย ปะเวทิเต ปะสนโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทวุปวัสตุ วุฒิภาวายสัตตานังสมิทธังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตตาจะนิทุกขา พยัปปตาจะนิพยา โสกปตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันจายังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรม พระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ